สวัสดีครับพี่น้องครับ อิสานแฟนคลับกลับมาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่านะครับ มื้อนี้ได้แมงคามครับพี่น้อง ได้แมงคามมาอ้างพี่น้องครับพี่น้อง นี่คือแมงคามที่ผมได้ไปล่อมานะครับ ประมาณจักร้อยนี่แหละครับ พี่น้องครับ นี่ทั้งตัวผู้ตัวแม่เลยครับ ล่อตามทุ่งตามท่าครับ นี่ครับ สวยๆงามๆเลยครับ ประกอบเมนูได้หลายอย่างครับ ว่าจะเป็นป่นนะครับ หรือว่าจะทอดเป็นกับแกล้มก็ได้เด้อครับ นี่ครับ นี่ครับทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยครับ สวยๆครับ นี่ หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับสำหรับอิสานแฟนคลับนะครับเด้อนี่ฝากกดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเพื่อกำลังใจให้ให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ พี่น้องนี่โอ้สุดยอดครับสุดยอด ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับครับผม